ได้เราเต้นไหวไหมเมื่อกี้ตูทันไหมไม่ได้ไม่ได้ไหนวินแต่นี้ใครน่าแบบคิดว่าใครน่าจะเต้นได้เฮ้ยไม่ใช่เหลือใครละคิดว่าพี่ยอมจะได้ใชได้ขอขอฝากชีวิตเลยกับน้องออม S S พัวพี่ยอมได้งั้นเราเต้นตาพี่ยอมได้เต้นเต้นตามคลิปกับพี่ยอมได้มาฮะมาฮะผมจะนำพี่ มาครับฮ <Hello. S 2> ัลโหล ดูดูเขาเลือกเลือกคนเต้นเขาสักเก่งเลยเขาเหมือนเขาเปรี้ยเพรยไม่รู้ว่าเป็นอะไรขอโทษนะเมื่อกี้บุ้มดูอ่ะยังนับจังหวะไม่ทันเลยอ่ะพร้อมนะฮะพร้อมเลยเอาอะไรมาพร้อมฮะถามแรกเลยที่รู้สึกไม่สนิทกับร่างกายพร้อมนะคือพอแต่แต่ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมี่ยตรงนี้มันเขาไม่เห็นเนาะ อ๋อไม่ได้เห็นเหรอคะใช่เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาเขาดูเราเราคือติออริจินอลที่เขาดูจากตอนนี้ก็คือเราเป็นออริจินอลเลยงั้นมาออริจิกัลออริจิมาค่ะใครตั้นเป็นไหมเพลงเนี้ย ใครเต้นเป็นไหมมีไหมมีไหมมีปะในนี้มีไหมคะใครเต้นเป็นไหมเราไม่ใช่นักเต้นกันเลยหรอเต้นไหม